Siamrshop ร้านบริการ Robux rate สุดคุ้มมี สอง แบบให้เลือกนะผมก็จะมีแบบ ไอ ดี Pass แล้วก็แบบกลุ่มนั่นเองนะผมส่วนใครที่อยากสั่งซื้อนะครับผมก็ทำการทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ตรงใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ร้านเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมอย่าลืมมาสั่งซื้อกันด้วยครับผมร้าน ThaiBlox Shop ร้านบริการเติม Robux rate โคตรดีนะครับผมก่อนที่ทำการสั่งซื้อนะครับอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะจ๊ะแล้วก็แบบ ไอ ดี Pass บอกเลยว่า rate เขาดีจริงๆผม rate เขาดีมากดูดิโอ้โห rate โคตรดีผมแล้วก็แบบ ไอ ดี Pass นะผมเราสามารถสั่งซื้อแบบกำหนดเองได้เลยโอ้โหแบบคือแบบมันสะดวกจริงๆเออร้าน ThaiBlox Shop นะผมก็ส่วนใครที่มี point ผมอย่าลืมไปสุ่มของขวัญด้วยนะจ๊ะอ่าแล้วก็ใครที่อยากอ่าเติมร้านนี้เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนะจ๊ะอย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับผม
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can play us get in leaped in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the
สวัสดีผม Layonlive นะครับวันนี้เราเราก็อยู่กันใน map I GHOUL X นั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองใส่โค้ดประมาณ สิบ ล้านนะครับผมนะน่าจะ สิบ ล้านนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะก็จะมาใส่โค้ดกันเลยผมโค้ดแรกเลยผมจะเป็นโค้ดอ่า sorry for shop bug นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาใส่กันดิมันใส่ได้ได้ใช่ปะหุย อันนี้ผมได้มา หนึ่ง ล้านเอ้ยมัน สิบ ล้านเยนเลยเหรอโอ้ my god สวยต่อไปจะเป็นโค้ด sub to sub to iZSaM Eazy นะครับผมมา โค้ดนี้ได้เท่าไหร่วะ โค้ดนี้ได้หนึ่งล้าน โอ้ เออ มันได้หนึ่งล้านนี่หว่านะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณสิบ สิบสองกว่าล้านนะผมสิบสองล้านนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาวันนี้นะผมก็จะมาซื้อหาง Noro นั่นเอง ผมเป็นหางที่เขาที่เขาบอกว่าเกณฑ์ที่สุดใน map นี้นะครับ เพราะเพราะราคาแพงสุดนะผม อ่า ส่วนไอ้ map นี้มันอัปเดตใหม่นะครับ มี quest boy นี่เข้ามาผมจะเป็น quest นะผู้ชม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวผมจะซื้อหางเลยแล้วกันนะผมซื้อหางไป นี่ไง Noro Noro สิบสองล้าน เรียบร้อย โอเค ซื้อละ เดี๋ยวผมเสกหางไว้ไหนเอ้ย นี่ไง เฮ้ย มัน bug คุณผู้ชมไปดิ เยสเอ้ย หางสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย ขอดูตรง strength กันนะครับผม ตรงเคนสองเหรอ หางที่สองใช้ อ่าสองหมื่น อาร์ ซี นะผมลองกดดิ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผม reset ตัวละครกันแล้วกันนะผมรู้สึกว่ามันจะ bug นะครับ ผมกดเลขสองมัน มันไม่ได้ หางมันไม่ออกมาท่านผู้ชม อ่ะ เอาใหม่นะผม เอ้า เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย หรือว่ามันมันมีแค่อันเดียวคุณผู้ชม อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค Noro หนึ่งนะครับ จะมีแค่อันเดียวนะ ผมจะมีแค่ คือจะมีแค่ร่างเดียวหางเดียวนะผมมา เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ skill ดูแล้วกันนะผม ค่าสิบเอ็ดตัว โอเค แบบนี้มันดีอย่างคือเราสามารถขับรถฟาร์มได้นะผมนะ อ่า เดี๋ยวลองดิลองดิ มันจะหล่อเท่สักแค่ไหนวะ Noro แต่สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ท่านผู้ชม มันเหมือนแบบ มันเหมือน เหมือนอะไรวะ เหมือนแบบลำไส้เลยท่านผู้ชม ดูดิ แล้วก็มันใหญ่แปลกๆนะผมสำหรับหางตัวนี้นะครับ อ่ะ อุ้ย skill คืออะไรอะ โว้ เชด เอาใหม่นะเอาใหม่นะ skill ตัว F V อย่างเท่ ส่วนตัว E อะ แล้วตัว R เฮ้ยตัว R ตัว R เท่ผมชมตัว R เท่ ผมจะกด ulti ไปก่อนแล้วกันนะผม ulti ไปฟุ่ม โอเคครับผม แล้วก็ต่อไปจะตัว R นะผมอืมกินไปเลย โอ้โห high rank ผมบอกเลยนะว่าผมฆ่าได้ชิวๆเลยผม high rank เนี่ย easy ไปเลยอ่ะเออ ไหนอยากอยากเจอ high rank ไหมอยากเจอว่าไหนดูดิไอ high rank มีแต่ mid rank นะผม mid rank เอากิริ member ต่อยไปต่อยไปเยี่ยม โอเคผมตัวต่อไปนะครับ mid rank นะผม ฟุ่มโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคดูดไปครับผม เดี๋ยวว่าผมต้องการ high rank วะมันมีแต่ mid rank ว่ะ อ่ะ mid rank ไปเฮ้ยหางสีนี้สวยดีนะผู้ชม ผมเจอ high rank แล้วปะเราต้องล่าผมต้องล่า high rank โว้ตอนนี้ อาร์ ซี ผมมีอยู่ห้าหมื่นนะครับแล้วก็มี ตังอยู่เก้าแสนนะครับผมหุย หุยหางโคตรสวยสีกลมกับสีสีชมพูอ่ะมันเป็นสีกลมๆนะผม แบบน้ำเงินเข้มออกดำๆเนี่ยนะผมโอ้ยโคตรสวยเลย โคตรชอบสวยจริงสวยจริง ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นฝั่ง ซี ซี จี มันจะสามารถใส่โค้ดได้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันนะผม ทำไมทำไมกูแบบต้องกระแดะเสียงวะไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยอันนี้คือหางเลยเหมือนหางของไอ้เลยโคโคบายาชินะถ้าจำไม่ผิดนะผม คล้ายๆเลยอะเหมือนเลยเหมือนเลยน่าใช่เลยมั้ง อ่าอันนี้พี่เขาก็ให้โค้ดอ่าขอโทษที่อ่าร้านค้ามันบั๊กนะผม อ่าเป็นโค้ดใหม่นะครับของเกมนี้นะผม ฟุ่ม กินกินอ่าเยี่ยมเลย มันดูดไม่ได้ ไอแมปนี้มันจะดูดยากนิดนึงนะผมมันแบบมันกดไม่ค่อยติดนะเวลาดูดนะผม ต่อไปเอากิริโง่ๆตัวกระจอกไป ที่ผมอยากเจอ high rank มันไม่เจอเลยว่ะ high rank อะ มีแต่เอากิริกับ mid rank นะผม อืมกินไป โอเคผมปะ ตอนนี้ quest ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายด้วยการสุ่มสีหางเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะผม มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะครับผม มา สีที่ผมอยากได้ตอนนี้คือสีดำนะครับสีดำเลย ดำกับอ่าดำกับอะไรเดียดำดำกับขาวปะหรือว่าดำแดงที่จริงดำแดงก็สวยนะผู้ชม หรือว่าสีแบบเมื่อกี้เป็นสีกลมกับสีขาวอะนะผม แต่ถ้าเป็นหางคานิกิมันจะสวยกว่านี้นะเพราะหางไอไอ Noro เนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยสวยหางอันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ หางมันดูแปลกๆว่ะผู้ชมมันแบบ เหมือนเหมือนเป็นปรสิตเลยผู้ชมดูดิโอ้โอเคผม เอ่อตอนนี้ Robux ผมก็จะหมดแล้วนะครับ อันนี้คือฟอร์เลยอ๋อเฮ้ยมันสุ่ม มันสุ่มหาอันนี้ได้นะผมมันสุ่มหางด้วยด้วยเย็นได้นะราคาห้าล้านเลยเหรอ โอ้ ราคาห้าล้านนะผม โอเค ผมกลัวผมเกลือป่ะยังไงผมก็ต้องไม่เกลือผมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมซื้อไม่ได้เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ยังไงผมต้องไม่เกลือครับผม ดูดูจากทรงอะยังไงก็ต้องไม่เกลือครับ นี่ไงเป็นเป็นสีโอ โอ้ผู้ชมไปดิมันเป็นสีแบบ เป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะผมเป็นสีแบบสีแบบอควาสีอควานะผมโอ้สีสวยนะแต่มันแสบตาแปลกๆคุณผู้ชมทีเนี้ย แสบแสบตาแปลกๆนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปอ่าอ่าของแมป I GHOUL X นะครับผมก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะผมที่กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไว้กันครับผม